สวัสดีครับนะนะวันนี้มารีวิวครับ มาพรีวิว หนังกระติกยิงปลาบนบกนะครับนานา ที่เป็นไม้นะครับนานาข้อดีที่มันเป็นไม้นะครับ คือเขาจะ ลอยน้ำอย่างเงี้ยครับนานาถ้าเป็นไม้นะครับ บางทีเราออกหมายนะครับนานาขึ้นต้นไม้ออกไม้ก็ ทำหลุดไม้หลุดมือก็ ร่วงลงน้ำก็ข้อดีของเขาก็คือประมาณนี้เลย นี่ครับคนตกน้ำเลยครับ นี่ครับเขาจะลอยนะครับ ตกลงท่าตกลงท่าไหนท่าไหนพอตกลงแล้วก็ นี่ครับเขาจะหงายกลับมาเหมือนเดิมครับแล้วเขาจะลอยตัวอย่างนี้นะครับนานา นี่คือข้อดีของเขา ออกไม้ก็ถ้านานาทำบางทีเราเกี่ยวกิ่งไม้อะไรประมาณนี้ครับนานามันหล่นมันหลุดกระโปรงกระเป๋า เรายังไม่ได้เอาเข้ากรงเข้าแขนนะครับนานาบางทีก็เอาเข้าแขนก็มีเชือกมีอะไรเข้าแขนก็บางทีก็เกี่ยวกิ่งไม้เชือกขาดร่วงลงน้ำได้ สมมุตินะครับนานาสมมุติว่ามันบางทีเราพลาดที่ ทำเขาตกน้ำแล้วกัน ถ้าเป็นไม้ก็คือข้อดีของเขาก็คือ เขาจะลอยตัวอย่างนี้ครับนะ อันนี้เป็น ไม้มะขามแก่นะครับนะเหนียวไม่ต้องห่วงและไม่ต้องกลัวหักครับผม นี่ครับงานมือนะครับนะ เป็นงานมือผมทำเองนะครับนะ มีหลายหลากหลายแบบหลายตัวหลายชอยให้เลือกนะครับนะติดต่อได้นะครับนะ นี่ครับร่วงลงน้ำก็นี่ครับ ร่วงท่าไหนร่วงท่าคว่ำ เขาก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับนะหงายเหมือนเดิมครับ เอาออกไม้ก็ถ้ามีตัวก็ได้กินนะครับนะ เป็น งานมือไม้แก่นะครับนะ นี่อันนี้ตัวนี้เป็นไม้มะขามนะครับ ทุกตัวผมก็ส่วนมากก็ ทุกตัว 100% คือ ผมจะเอาไม้มะขามทำหมดนะจะได้เหนียว นี่ เอามาฝากครับฝาก นะทุกคนสายล่าปลา นักล่า ยิงปลาบนบก นี่ครับ สำหรับคลิปหนังกระติกยิงปลาบนบกพลซุ่มยิงวันนี้ก็ ขอจบไว้คลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ